คือผมไม่ได้อยากเป็นนักบริหาร แต่วันหนึ่งที่มันต้องเป็นแบบนั้นก็คิดเหมือนเดิมว่าทำได้ ถามเรียนรู้อ่านหนังสือ ดูโน่นดูนี่ แล้วก็เริ่มจากหนึ่งไปเรื่อยๆ เวลาเจอการเปลี่ยนแปลงบางเรื่องเนี่ยบางคนเขาอาจจะไม่ชอบ ถ้าไม่ชอบปุ๊บเราต้องพยายามเปลี่ยนแปลงมันให้มันอยู่ในในมุมที่เราชอบ แต่ว่าหนึ่งถ้าเราเรียนรู้ว่ามันถ้ามันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ก็ให้ยอมรับ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นสิ่งแปลกปลอมของชีวิตไปตลอดแล้วมันไม่มีความสุขหรอก ผมยอมรับมันว่าถ้าผมอยากเป็นเจ้าของบริษัท เราจะให้คนอื่นทำเรื่องเงินเหรอ แล้วถ้าคนหนึ่งไม่ดีขึ้นมาเราจะโทษใครดีวะ เรารู้ว่า ทำเองเจ๊งเองดีกว่า เกิดมาไม่ได้จับเงินล้านทีเดียวอ่ะ เราบริหารเงินหลักร้อยหลักพันมาก่อน มันคือว่าก็หลักการเดียวกันเพียงว่าปริมาณมันเยอะขึ้น ความยุ่งยากมากขึ้น ผมว่าทักษะการบริหารอยู่ในตัวทุกคน เรียนสายไหนไม่เกี่ยว ต่อให้คนไม่เคยเรียนหนังสือในชีวิตเลย อย่างน้อยทักษะการจัดการอยู่ในเรื่องครอบครัว การดูแลลูก การให้นมลูกอาบน้ำแต่งตัวพาลูกไปโรงเรียน นั่นคือทักษะเดียวกันกับเรื่องการจัดการทุกอย่างบนโลกใบนี้ มันเป็นความสุนทรียะเบื้องต้นของชีวิต ผมชอบแต่งตัวแล้วไง สนุกในการหากางเกงหาเสื้อ เสร็จแล้วก็ดูกระจก ออกไป สำหรับเราการลุกขึ้นมาแต่งตัวมันเป็นพลังชีวิต มันไม่ใช่แค่เรื่องไร้สาระ มันไม่ใช่เรื่องภายนอก ผมเถียงมาตลอดแหละ ผมรู้สึกว่าการแต่งตัวมันคือภายใน เราเป็นคนแบบไหนเราเอาสิ่งนั้นมาข้างนอกแหละ เราชอบช้อปปิ้ง เสื้อผ้าจริงๆมันก็คือหนึ่งในปัจจัยสี่ มันก็จะเหนือปัจจัยสี่ออกมาหน่อยว่าไม่ใช่แค่พอใส่นะมันต้องดูดีด้วย มันเป็นแพคเกจจิ้งของของมนุษย์อีกทีไงที่ทำให้รู้สึกว่ามันสบายหูสบายตา ชอบทำหนังสือแล้วก็ชอบแต่งตัวเลยคิดว่ามาสายแฟชั่นแหละแล้วรู้สึกว่ามันมันจรรโลงใจดี คือตั้งแต่เริ่มทำหนังสือแล้วอ่ะผมเป็นคนที่เอาสิ่งที่ผมชอบมาทำงาน เพราะมันจะได้คิดง่ายว่าถ้าเป็นเราเราเจองานแบบนี้เราจะอยากไป ถ้าเป็นเราใครทำหนังสือแบบนี้เราก็จะซื้ออ่านงานเฟสว่าผมคนชอบเดินตลาด เอ๊ะถ้ามีตลาดแบบนี้เราก็อยากจะเดินแบบ เราคิดว่าผมไม่ใช่คนหนึ่งคนหรอกที่ที่ชอบแบบนี้ ผมมันเป็นคนเดินตลาดได้ทุกตลาด ตลาดนัดของกินก็ชอบ ตลาดนัดที่เป็นเพิงเพิงผมก็ชอบจตุจักรก็ชอบ ห้างผมก็ชอบ ตลาดเป็นที่รวมตัวของคน คนแต่ละประเภทไม่เหมือนกันใช่ไหมผมชอบนั่งมองคนเดินผ่านไปมา มันมีเสน่ห์ของมัน ตลาดไม่จำเป็นไปซื้อของก็ได้นะ ไปเดินดูคนไปผ่อนคลาย ไปคุยกับเพื่อน ทุกวันนี้ตลาดมันก็จะเปลี่ยนไปแล้วว่า ตลาดมีสิ่งยั่วยุเยอะแยะเลย มีดนตรี มีที่เดินเล่นไปเดินดูต้นไม้ เดินดูคนไปดูการละเล่น ผมว่าตลาดมันก็กลายเป็น community หนึ่ง มันมาจากการเป็นบก.นี่แหละ คือเมื่อก่อนผมเขียนหนังสือไม่เป็นนะ ไม่ยอมเขียนบทบก.เลย เหมือนเอาของคนเก่าๆมานั่งดูว่าเขาเขียนกันยังไงอ่ะ หลายคนก็อาจจะเขียนแบบดี ช่วงนี้หน้าฝนนะ ดูแลตัวเอง เอาใครมาขึ้นปก ข้างในมีคอลัมน์อะไรบ้าง ซึ่งซึ่งผมไม่อยากเขียนแบบนั้นนะ ผมเลยทดลองเขียนแบบเขียนอะไรก็ได้ มันเป็นเรื่องของแนวคิดสิ่งที่ผมคิดขึ้นมาก็ได้ จนรู้สึกว่ามีความมั่นใจระดับหนึ่ง และพอมีโลกของโซเชียลเข้ามา ก็เริ่มดัดแปลงสิ่งที่เราเขียนยาวๆ เขียนสั้นๆ เพราะคนไม่ชอบอ่านอะไรยาวๆ ถ้าถามผมความยากคือความกลัวทุกเรื่องอะถ้าเราไม่กลัวมันจะไปได้ง่ายมากถ้าเราไม่กลัวเราก็กล้าที่จะย้ายงานกล้าที่จะล้มเหลวอะไรเงี้ยผมผมเชื่อว่าการที่คนเรากลัวเราจะไม่กล้าไปไหนไม่กล้าทำอะไรเลยผมจัดการเรื่องความกลัวตัวเองก่อนมันจะเอาอะไรมากมายวะมาได้ทุกวันนี้มันก็ไม่มีอะไรเสียแล้วนะเหมือนเราโตอยู่ต่างจังหวัดเรารู้สึกว่าโห ได้มาอยู่กรุงเทพมันก็บุญแล้วนะผมมาชอบไปหาประวัติบุคคล ที่เขาสำเร็จแล้วชอบไปอ่านบรรทัดที่เขาล้มเหลวอะมันสนุกตรงนั้นมันสนุกตรงแบบว่าโอ้กว่าลุงคนนี้เขาจะแบบมีเงินพันล้านได้มันไม่ได้ง่ายโอ้ชีวิตแต่ละคนแบบว่ายิ่งกว่าเราอีกนะมันจะรู้สึกว่าแบบอ๋อไม่ได้เรื่องน่ารังเกียจนะไอ้ความล้มเหลวหรือการทำไม่ได้ อันนี้เป็นสิ่งน่ากลัวกว่าเรื่องอื่นอีกนะทุกคนเท่าเทียมโดนหมดธุรกิจที่ผมทำนะเนื่องจากเป็นเรื่องของ media แล้วก็อีกอันเป็นอีเวนต์อีเวนต์ตายสนิท media มันก็คือคนลงโฆษณาเพื่อจะขายของแล้วคนไม่มีตังค์ซื้อของของมันขายไม่ได้มันเป็นวิกฤตที่เยอะสุดในชีวิตที่เคยเจอมาแต่ถามว่าก็คือโรคระบาดมันก็จะมีการรักษารักษาได้ช้าเร็วก็ว่าอีกทีนึงมีอย่างเดียวคือประคองอย่าเพิ่งตายผมชอบสมมุติตัวเองว่าธุรกิจเราติดโรคโควิดเพราะนั้นแบบว่าแค่ประคองรู้สึกว่ารอวัคซีนเออเรายังไม่มีวัคซีนมึงอย่าเพิ่งตายชีวิตต้องปรับตัวคือพอบอกว่าโลกไม่เหมือนเดิมปุ๊บเนี่ยมันก็เอาอะไรที่มันเดิมๆมาใช้ไม่ได้แล้วบางส่วนสิ่งที่สำคัญสุดคือเราต้องวิเคราะห์โลกใหม่ๆของเราสมมติว่าเราทำงานแบบนี้ต่อไปเนี้ยงานเราจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะเราต้องรู้ตัวเองนะว่าตอนนี้เรายังไม่รู้อะไรบ้างที่เราจำเป็นต้องรู้เรายังไม่มีอะไรบ้างที่เราจำเป็นต้องมีเพื่อที่จะอยู่กับโลกยุคใหม่